ณิชานี่ผมรู้สึกว่าพอตัวละครที่เป็นวิที่ในเรื่องเป็นภรรยาของผมเนี่ยครับมาเป็นณิชารู้สึกว่ามันแบบเออมันมีเคมีที่ดีมากๆครับเหมือนแบบเขามีเรนจ์การแสดงที่กว้างมาก
กับพี่เต๋อเจอกันครั้งแรก คือเหมือนพี่เต๋อเหมือนเป็นแบบรุ่นพี่นักแสดงที่เราก็รู้สึกอยากร่วมงานด้วยสักครั้งหนึ่งอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยพอได้มาทำงานด้วยจริงๆ เขาเป็นคนแบบ ตั้งใจมากๆเลยอะค่ะ ใส่ใจกับรายละเอียดทั้งในบทแล้วก็ตอนเวิร์กช็อปได้ประสบการณ์หลายอย่างที่เห็นการทำงานของเขามา
วิอยู่ได้ปะ มันน่ารำคาญ ในเรื่องเนี่ยเรามันต้องผจญอะไรไปด้วยกันเยอะมากเอาจริงๆตอนอ่านบทผมรู้สึกว่ายากคือในเรื่องเนี่ยมันจะมีส่วนของภาพกึ่งความจริงกึ่งภาพหลอนแทบจะสลับกันบ่อยๆเลยครับใน part ที่เป็นภาพหลอนเนี่ยณิชาเขาอารมณ์เขาต้องสวิงมากๆมีเออรักกันสักพักก็ทะเลาะกันพอทะเลาะกันก็มีมึนตึงใส่กันก็มีแล้วก็เริ่มค่อยๆไต่ระดับไปจนหลอนมากๆเหมือนจะฆ่าเรา เหมือนจะรักเราอะไรเงี้ยทุกอย่างมันแบบเน้นกว้างมากเลยซึ่งจริงๆแล้วไอ้พวกอะไรพวกเนี้ยบทหนักมันจะไปอยู่กับณิชาเยอะครับเพราะว่าเขาจะต้องแบบเหมือนสร้าง character สร้างอารมณ์ต่างๆที่มันแบบโอ้โหดีดไปนู่นไปนี่ไปนั่นตลอดเวลามันก็เลยเป็นความสัมพันธ์สามีภรรยาที่ผมคิดว่าน่าจะแปลกประหลาดที่สุดในโลกใบนี้แล้วคนอื่นมากสุดคือทั้งรักทั้งเกลียดอันนี้คือ รักเกลียด กลัว
แล้วถ้าไม่ได้กลับไปอะพี่จะทำยังไงได้คิดไว้ไหม
แล้ววิจัยพี่ทำไง ฮะ พี่ก็ช่วยพี่คิดบ้างด้วย
เราจะจบเรื่องทุกอย่างกันตรงนี้เลยไหมล่ะ